ข่าวนี้มากระชากหน้ากากครูหื่นนะครับด้านมืดของครูคนนี้นะก็คือว่าเอาจริงๆตั้งแต่ตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยนะครับมีพฤติกรรมก็คือเหมือนเลือกเหยื่อที่เป็นเด็กนะบางรายอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะเป็นลักษณะของการออ บอกว่าจะให้เงิน
ค่ะ
ถ้าถ่ายคลิปโป๊ส่งมาให้แล้วเจ้าตัวก็รวบรวมคลิปเหล่านี้เอาไว้แล้วก็บางทีเอาไปแล้วเป็นลักษณะว่าเอาไปขายบ้างเอาไปข่มขู่เด็กๆบ้างว่า ถ้าไม่อยากให้คลิปมันหลุดออกไป
ค่ะ
หรืออยากจะให้ลบคลิปเนี่ยต้องมามีอะไรด้วย
อืม
แล้วคนแบบนี้เรียนจบจนได้เป็นครูนะคุณ
โอ้น่ากลัวมาก
แล้วก็ไปทำต่อนะครับแล้วตอนนี้เป็นครูที่โรงเรียนมัธยมในจังหวัดชลบุรีครับแล้วที่สุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จับกุมตัวไว้ได้แบบนี้ฮะพฤติการของนายนนทวัฒน์ผู้ต้องหาตั้งแต่เมื่อประมาณกลางปีหกหกนะตอนนั้นใช้บัญชีออนไลน์อำพรางตัวตนติดต่อเด็กชายอายุสิบสี่ปีผ่านทาง TikTok แล้วก็ ไลน์ ออกอุบายหลอกว่าจะให้เงินหมื่นหนึ่งถ้าเด็กเนี่ยถ่ายคลิปโป๊ส่งมาให้แต่ปรากฏเด็กเขาถ่ายแล้วส่งให้แล้วแต่ไม่ได้เงินตามที่ตกลงเอาไว้กระทั่งปลายปีที่แล้วผู้ต้องหาสร้างบัญชีปลอมติดต่อมาหาผู้เสียหายอีกครั้งครับใช้อุบายนะว่าเป็นพลเมืองดีมาเตือนภัยว่าผู้เสียหายเนี่ยมีคลิปหลุดอยู่ในโลกออนไลน์นะอ่า ต้องจ่ายเงิน ห้าพัน แล้วต้องยอมมามีเพศสัมพันธ์ด้วยถึงจะลบคลิปให้ผู้เสียหายตัดสินใจบอกผู้ปกครองนะให้พาไปแจ้งความตำรวจก็เลยเริ่มสืบจากบัญชีโซเชียลนะครับแกะรอยจนทราบว่าบัญชีผู้ใช้งานดังกล่าวเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงนำไปสู่การขอศาลออกหมายค้นที่บ้านพักนะที่สุดก็ไปจับกุมได้พร้อมกับของกลางเป็นคลิปวิดีโอนะภาพอะไรต่างๆของผู้เสียหายแล้วก็ยังมีเด็กที่เป็นเหยื่ออีกหลายคน ส่วนใหญ่ก็มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเป็นไฟล์ต่างๆเนี่ยยุบยับไปหมดคุณผู้ชมมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไฟล์ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็บอกเพิ่มเติมว่าทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งตั้งแต่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยตลอดระยะเวลาประมาณ ห้า ปีก็จะเน้นเลือกเหยื่อที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี รวมๆแล้วเนี่ยมีผู้เสียหายกว่าร้อยคนครับ
ด้วยวิธีการของเขาอะครับก็คือจะเริ่มจากการเอาคลิปมาก่อนครับ แล้วก็เป็นการแบล็กเมล์ครับ จากการที่ได้สืบสวนเบื้องต้นเนี่ยก็พบว่า มีเด็กหลายรายที่ตัดสินใจ ยอมทำตามครับ ครับ แต่อยู่ระหว่างการสืบสวนอยู่ครับเพื่อพิสูจน์ทราบตัวตนของเหยื่อครับ
หลายวัน
ส่วนอีกคดีนะคุณผู้ชมผู้ต้องหาในคดีนี้ชื่อนายเจษดา เป็นแอดมิน แอดมินที่ไม่ได้แปลว่าธุรการนะนะเป็นคนดูแลกลุ่มกลุ่มลับอนาจารที่ล่อลวงเด็กชายสองคนไปกระทำอนาจารในห้องน้ำสาธารณะแล้วก็แอบถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ครับ
ค่ะ
ผู้เสียหายพอโดนจับก็ให้การนะว่าได้เจอกับผู้ต้องหาในงานหมอลำประจำหมู่บ้าน ด้วยเขาเขาบอกว่าเนี่ยเข้าไปตีสนิทอ่าไปตีสนิทแล้วก็ล่อลวงไปเจอที่ห้องน้ำสาธารณะเพื่อก่อเหตุนะแล้วก็เหมือนกับล่อลวงให้เด็กเนี่ย ไปล่วงละเมิดเขาอะเนาะแล้วก็บันทึกภาพไว้แบล็กเมลแล้วนำไปขายต่อแล้วเหมือนเขาบอกว่าทรงตำรวจอะบอกว่าทรงของผู้ก่อเหตุเนี่ยลักษณะคล้ายผู้หญิง
ค่ะ
เหมือนสาวประเภทสองอะไรแบบเนี้ย นะก็เลยเหมือนกับ เข้าไปตีสนิทเด็กๆก็อาจจะแบบเออไว้ใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะส่วนอีกคดีคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นบัญชีโซเชียลปลอมใช้รูปผู้หญิงหน้าตาดีมาตั้งเป็นโปรไฟล์ทักไปคุยกับผู้เสียหายในลักษณะเชิงชู้สาวสร้างความไว้วางใจขอคบหาเป็นแฟนทางออนไลน์ อ่า อันนี้ก็คือหลอกให้ผู้ชายเนี่ยเปิดกล้องวิดีโอคอล
ค่ะ
อ่าผู้ชายก็เปิดกล้องสดๆเปิดกล้องสดๆแต่ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งของของโจรของผู้ก่อเหตุเนี่ยเปิดคลิปผู้หญิงเปลือย
อืม
ที่ที่เขาดาวน์โหลดเก็บเอาไว้
ค่ะ
เออ
เอาอันนั้นมา play
ค่ะ
อ่ามา play แล้วก็แกล้งวิดีโอคอลอ้างว่าเป็นตนเอง
หลอก หลอก
โน้มน้าวให้ผู้เสียหายเนี่ยกระทำอนาจารต่อหน้ากล้องแล้วก็อัดคลิปเอาไว้อ่าและที่สุดเอามาแบล็กเมลข่มขู่ให้เหยื่อเนี่ยวิดีโอคอลซ้ำๆซ้ำๆ
อืม
อ่าให้ทำซ้ำ
ค่ะ
ถ้าปฏิเสธก็บอกว่าจะเอาคลิปเนี่ยไปเผยแพร่ให้เสียหายให้เพื่อนหรือว่าให้ครอบครัวได้ทราบโดยคลิปต่างๆนำไปขายผ่านสื่อสังคมออนไลน์เหมือนลักษณะเป็นการล่อลวงเนาะ
อืม
ให้เขาอาจจะช่วยตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็เอาคลิปเหล่านั้นไปขายมีแบบนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชมแล้วสาวสวยที่บอกว่าทักไปคุยลักษณะเชิงชู้สาวจะจีบเป็นแฟนกันกับชายหนุ่มเนี่ยชื่อจริงชื่อนายฮัตซัน
อืม
อา
อายุสิบเก้าปีเออ
โอ้
เออ
นี่นะฮะอ่ะโลกสมัยนี้มันมีภัยแบบนี้อยู่ด้วยนะผู้ปกครองเตือนเด็กๆด้วยนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.